มาฮอดแล้วบ่ทันได้นั่งอยู่โยมไปซื้อ45ให้ข้อยแหน่เพิ่นว่า
อืม
ไหวมาเดี๋ยวก็จั่งซื้อดอกมาบ่ทันได้นั่งอยู่ข้อยว่าจั่งซี้
ครับ
ข้อยบัดขายของยุ่งๆอยู่นะ
ค่ะ
อืม
นั่นล่ะเพิ่นบอกตัวเดียวอันนั้นก็ได้ปล่อยออกไป ความฝัน
อืม
87นั่นก็ฝันว่าปิงที่ว่ามันออกบ่ได้มาทำคลิปเนาะ
ค่ะ
ก็ซื้อลอตเตอรี่ใบหนึ่ง ก็ซื้อเอกชน50 บาท
งวด
ก็ได้
งวดนั่นกับ87ตัวเดียวอ่ะ
87ที่ว่าปล่อยตอนเจ้าบ่มาทำคลิป
จ้า
แล้วก็เข้าอันนี้ก็งวดซ้อนสองงวดซ้อนเนาะ
เจ๊ตังไม่ได้มา
อืม
ค่ะ
แต่ว่านี่งวดสามมันจะมาเปล่าไม่รู้
ค่ะ
มาคือเก่าล่ะครับ
แต่ก็จะปล่อยอยู่อันชอบอันนั้นนะ ฝันอยู่มันฝันเห็นไอ้โทรศัพท์มันหายอย่างเงี้ยเรา
ค่ะ
หายได้ไปเก็บ โทรศัพท์ได้เบอร์ลงท้ายบัด
ครับ
094ไหม
อืม
ปล่อย94ไปก่อนเดี๋ยวกันฝันอีกสิโทรหาเจ้า
ปล่อยสามตัวบอกบังหัน ตัวไหนก็เจ๊
ว่าหันปล่อยอันเอียงไง
ถ่ายเบอร์โทร
บ่
ถ่ายเบอร์โทรนะครับถ่ายเบอร์โทร
783
ท้ายเบอร์โทร 783
โอ้ 094
094
งวดนี้เนาะ
จ้า จ้างวดนี้094
094นะคะ FC
จ้า
นะ
ไอ้แล้วก็ 9มันจะมานะค่อยว่าหวย
ฮะ
หืม
งวดที่แล้วก็ชอบ7 7 มันมาล่างเนาะชอบงวดนี้ชอบ9
งวดนี้เป็นยังไงก่อน เก้า
จ้า 9
เก่าสิมางวดนี้
แล้วก็ สามตัวเลยครับ
สามตัว094
094
ถ้าตัวร่องนี่เอาอัน
094
เหียงวะ
เดี๋ยวนะครับ
65
หก
ตัวร่อง
65
ห้า
ไว้นะตัวร่อง65 ปล่อยไปจ้า
65คือตัวรอง
กระดาษปากกาเลย FC ครับ
เจ๊แดง
094 9จะมาอยู่ไม่รู้จะมาล่างหรือบน
วันนี้
งวดนั้นชอบ8มันก็ยังมา87ใช่ไหม
เลขชอบ
ว่าอันฝันว่าโทรศัพท์หายแล้วก็ไปเก็บได้
ค่ะ ค่ะ
โทรศัพท์เรา ที่เราเคยใช้เบอร์
อันนี้ยังบ่มั่นใจมันบ่เจ๊
เดี๋ยวกันมันใจก็สิโทรบอก
ไว้ฟันคักๆก่อนเนาะ
จ้า
โอ้สรุปเลย
แต่ว่าเก้าสิมาอยู่เพราะว่าสิมาอยู่
แต่ว่ามั่นใจว่าจังไดเก่าก็มาสิบ่ค่ะ
แต่ว่าข่อยมัก 94
แจ้งให้กับลายโรงพิมพ์หน่อยครับเลขอะไรครับ
ตัวใดครับเจ๊แดง
สามตัว
แต่ 094
8
ห่วย
094
โอ้ยหู
094
เออ ตัวเดียวไปก่อน
ตัวรอง6556
ฟังดีๆนะครับ
แค่นั้นเอง
อ่ะ
เพิ่นบอกว่า 094
094แล้วก็ 6556
จ้าตัดเด่นน้ำ4090
ครับ
094
อย่างพี่น้องเพิ่นไปตัดเอง
จ้าให้เพิ่นไปตัดเองจะ
ตัวใดก็ครับ
ไอ้6556ไปกลับเอาเองน่ะ
65
รับเอง
จ้ากลับเองเหมือนงวดที่แล้วน่ะเนาะ87มันออกแล้วแล้วก็ 83 8
เอาให้แค่นั้นแหละ ครับ
อย่าลืมไปกลับเด้อครับเด้อ65กับมี56นำเด้อ
ไปว่าตับแต่เนาะเจ๊เนาะ
อ่า
เจ๊นี่เป็นคนที่คล้ายๆกับว่า ถ้าชอบเลขตัวไหนมันมักจะออกคนว่า
เออมากสิ
กับเลขฝันมันว่าเจ๊ที่แดง
จ้าเลขฝันนั่นน่ะตัวนี้
โต๊ะ
โทรเจ๊แดงให้
โอเค
เพื่อโทรไป
หน่อย
เอาเบอร์โทรเจ๊แดงลง
ฮะ
อาจจะโซ่สักหน่อยก่อน
หน่อยเผื่อเขาได้โชคเออ
อายุเบอร์โทร
อ่ะตัวนี้บอกครับเจ๊